สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ Super Comment by Supersamart ครับ และนี่คือจังหวะตีเสมอของลูกทีมซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองจากเหงียนวันตวนในนาทีที่ 62 ครับ และลูกนี้เองครับก็เป็นลูกที่ทำให้ฮองอันยาไลคว้า1แต้มจากแชมป์เคลีก 5 สมัยชุนบุค ฮุนไดมอเตอร์ ที่ภายหลังจากจบเกมสัญญาณนกหวีดดังขึ้นเสมอกันด้วยสกอร์1-1ครับทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้ครับฮองอันยาลายอยู่อันดับที่ 3 ของตารางโดยการเสมอ 2 แพ้ 2 มี 2 แต้มครับ แต่ที่น่าสนใจครับคือหลังจากเกมนี้จากที่คิดว่าจะต้องแพ้อย่างแน่นอนกลับกลายเป็นว่าฮองอันยาลายคว้า 1 แต้มมาทำให้เป็นที่ถูกอกถูกใจของแฟนฟุตบอลเวียดนามเป็นอย่างมากครับ แน่นอนที่สุดครับสำหรับคอมเมนต์ที่เข้ามาอย่างมากมายล้นพ้นจริงครับ มากกว่า 2-3 พันคอมเมนต์ที่พูดถึงนักเตะและฟอร์มของนักเตะฮองอันยาลายและที่ขาดไปไม่ได้ครับ ถึงคนนี้ครับเฮดโค้ชชาวไทยซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองที่แฟนฟุตบอลเวียดนามถึงก็เอ่ยปากว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยเชียร์ฮองอันยาลายมาเลย จนเมื่อซิโก้ได้ก้าวเข้ามา และทำให้ฮองอันยาลายเปลี่ยนไป เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์หลังเกมไปพร้อมๆกันครับ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับคอมเมนต์หลังจากที่ฮองอันยาลายเสมอชุนบุค ฮุนไดมอเตอร์ไปด้วยสกอร์1-1ไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มต้นกันกับคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลเวียดนามครับผม คอมเมนต์แรกบอกว่า ฉันเนี่ยไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเกียรติศักดิ์ถึงชอบส่งคองเฟืองลงสนามเมื่อเล่นบอลคนเดียวในสถานการณ์ที่เอื้อหลาย ๆ อย่าง เขาชอบเลี้ยงบอลแล้วเสียบอลอย่างไร้เยื่อใยดูแล้วน่าอึดอัด เพราะสถานการณ์นั้นถ้าส่งบอลมันจะสร้างโอกาสให้ฮองอันยาลายได้มากขึ้น อย่างไรก็ตามขอแสดงความยินดีกับฮองอันยาลายสำหรับการเล่นที่น่ายกย่อง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันได้อีก1คะแนน ถ้าไม่ใช่เพราะพรสวรรค์และแท็กติกของโค้ชซิโก้โค้ชชาวไทย ฉันจะได้2แต้มอันล้ำค่านี้มาจากไหน มีคนบอกว่าเราเนี่ยจะต้องแพ้ถึง 5-0 คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าผมไม่เคยเสียเวลาเชียร์ทีมนี้มาก่อน จนเกียรติศักดิ์เสนาเมืองเข้ามาเป็นโค้ชวันนี้ลูกชายของเราลูกทีมของเราทำได้อย่างยอดเยี่ยมหนุ่มๆสู้ต่อไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโค้ชรู้วิธีใช้คนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเป็นคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลชาวไทยครับบอกว่าพี่โก้สุดยอดครับแถมอีกหนึ่งคอมเมนต์ครับบอกว่าสุดยอดเลยครับโค้ชซิโก้คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสุดยอดเกินไปแล้วต่อมาบอกว่าฮองอันยาลายเนี่ยต่อสู้เพื่อความรุ่งโรจน์มาสู่ฟุตบอลของประเทศของเราคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันภูมิใจในตัวพวกคุณมากต่อมาบอกว่าการเล่นในเทคนิคและความรู้สึกบอลดีมากในวันนี้ไม่มีอะไรจะให้วิจารณ์โดยทั่วไปออกอันตรายต้องใช้โอกาสให้คุ้มค่าทุกคนสามารถพูดในสิ่งที่พวกเขาพูดได้แต่โดยส่วนรวมแล้วฉันคิดว่าอองอันตรายได้ดีมากสโมสรอื่นวีลีกไม่มั่นใจเลยว่าจะเล่นแบบนี้ได้หรือเปล่าขอบคุณฮองอันตรายขอบคุณซิโก้ไทยเช่นเดียวกันครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าวันนี้พวกคุณเล่นได้ดีมากมาลุยกันต่อไปในนัดต่อไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคองเฟืองเนี่ยฝืนเล่นเกินไปแล้ว เล่นเป็นกลางก็ไม่ดี พักซีเกม3 เดือนให้คองเฟืองเนี่ยลองดูใหม่ แต่วันนี้ทุกคนในทีมเนี่ยเล่นดียกเว้นคองเฟืองอ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าช่างน่าเสียดายนี่คือแมตช์ที่ดีสุดใน4นัดของฮองอันยาลายน่าเสียดายที่เราไม่ชนะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฮองอันยาลายยังคงต้องการกองหน้าที่ใช้ประโยชน์จากโอกาสได้ดีคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันรู้สึกดีใจที่เห็นฮองอันยาลายเป็นทีมที่ดีเมื่อได้ลงสนามสนับสนุนสโมสรฮองอันยาลายเสมอยินดีด้วยฮองอันยาลายคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าน่าทึ่งและมหัศจรรย์มากคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเชื่อผมเถอะว่าเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้วานตวนจะไปเล่นเคลีกเอาอย่างนั้นเลยนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสุขสันต์ฮองอันยาลายยิ่งคุณเล่นมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งดีขึ้นเท่านั้นหวังว่าทั้งทีมจะประสบความสำเร็จในระดับสูงยิ่งขึ้นไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าครึ่งแรกเนี่ยเป็นของเกาหลีแต่ครึ่งหลังเนี่ยของฮองอันยาลายเต็มๆเลยนะทั้งทีมเล่นดีมากถ้าลูกเตะของวันตวนและลูกเตะของคิมดอนซุนสำเร็จนะพวกเขาจะมี3แต้มแน่ๆแต่ไม่เป็นไรจำไว้นี่เรากำลังแข่งกับทีมแชมป์เคลีกอยู่คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเล่นได้อย่างกล้าหาญเกมนี้ดีกว่าทีมที่คว้าแชมป์เคลีกได้ถึง5สมัยติดต่อกันฮองอันยาลายขอให้ดียิ่งขึ้นไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแชมป์เกาหลีเจอเรานี่เกือบตายเลยนะยินดีด้วยกับฮองอันยาลายคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าบอกตามตรงนะฮองอันยาลายยิ่งเด่นยิ่งดีคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฮองอันยาลายคือแชมป์ในดวงใจของแฟนๆภูมิใจในตัวหนุ่มๆเมืองภูเขาของเราคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเหนือและเหนือกว่ามันน่าทึ่งมากๆคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไปเล่นสนามใหญ่เนี่ยฮองอันยาลายมาแรงจริงๆคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฮองอันยาลายควรเป็นตัวแทนของเวียดนามการแข่งขันในเวทีเอเชียเล่นกับคู่ต่อสู้ชั้นนำเอเชียถึง4เกมได้ดีมากน่าเสียดายที่ไม่มีกองหน้าต่างชาติที่เฉียบคมโชว์เอเชียเห็นว่าบอลเวียดนามของเราเนี่ยพัฒนาไปถึงไหนแล้วคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันหวังว่าคองเฟืองหมายเลข10ของเราเนี่ยจะกลับมาเร็วๆนี้ฮองอันยาลายจะแข็งแกร่งขึ้นเนื่องจากคองเฟืองของเราเนี่ยลดลงความฟิตของเขาก็อ่อนแอลงคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าดูจากฮองอันยาลายแล้วเตะ AFC Champions League รู้สึกดูเหมือนการเล่นของทีมชาติเวียดนามฮองอันยาลายสมควรได้รับการยกย่องสมควรที่เป็นตัวแทนของสโมสรวีลีกใน AFC Champions League คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทัวร์นาเมนต์นี้ฮองอันยาลายเล่นได้ค่อนข้างดีและมีความกระตือรือร้นแต่คองเฟืองเนี่ยค่อนข้างน่าเบื่อเมื่อเกียรติศักดิ์เสนาเมืองได้ส่งผู้เล่นอายุน้อย2คนลงไปพวกเขาเล่นดีมากและมีอนาคตมากคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามีความสุขมากที่ได้เห็นการเตะของฮองอันยาลายไม่แปลกเลยที่เราจะต้องรักคุณคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันสมบูรณ์แบบมากต่อมาบอกว่าไม่มีอะไรจะพูดการป้องกันที่ดีการโจมตีที่ดีกับทีมท็อปในระดับเอเชียซึ่งเตะด้วยความมุ่งมั่นและเหนือกว่าถ้ายิงดีกว่านี้อย่างน้อยนะเราจะมี3แต้มแต่ก็ดีอย่างน้อยมันก็ดีสุดในการเข้าร่วมคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าวานตวนเข้าดีเข้าดีจนปากไม่สนใจ ทำไมพูดอย่างนั้นนะครับ ขอไม่ต้องมาว่าแมตช์ที่เจอกับชุนบุก top class ของเอเชียฮองอันยาลายเล่นดีมากสะดุดตาสร้างโอกาสนับไม่ถ้วน แต่การจบสกอร์ของฮองอันยาลายเนี่ยมันแย่เกินไป มันยุติธรรมดีเลย ที่จะบอกว่าแมตช์นี้ฮองอันยาลายควรได้รับ 3 แต้ม และถ้าคุณดูจากการเตะโดยไม่ทราบชื่อสโมสร บอกได้เลยว่าคุณคงคิดว่าฮองอันยาลายเป็นสโมสรอยู่ในระดับสูงกว่า นอกจากนี้การตัดสินในทัวร์นาเมนต์นี้ก็บอกได้เลยว่าเหมือนกับวีลีกเลย ความเชี่ยวชาญต่ำเกินไป หรืองานตัดสินของวีลีกจะเท่ากับการตัดสินของ AFC Champions League กันเนี่ยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฮองอันยาลายทีมหินภูเขา มีผู้เล่นที่มีเทคนิค มีทีมที่เหนียว ยังคงเป็นแฟนของฮองอันยาลาย ขอให้ทีมของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นเรื่อยๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฮองอันยาลายครึ่งหลังฮองอันยาลายเล่นดีมากอัดชุนบุคคุณได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าด้วยสไตล์ฟุตบอลที่ร้อนแรงนี้ฮองอันยาลายสามารถต้านทานบอลได้ดี และผู้เล่นมีประสิทธิภาพที่มากขึ้น ทีมอื่นจะมีโอกาสชนะได้ยาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฮองอันยาลายเตะเร็วจริงๆ วันนี้ฉันพบว่าเล่นได้ดีมาก เห็นได้ชัดว่าฮองอันยาลายเตะได้เฉียบขาดกว่าทีมอื่น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านี่เป็นเหตุผลที่ฉันรักฮองอันยาลายเสมอ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับฮองอันยาลายกับแต้มที่มีการผสมผสานและเป้าหมายที่ยอดเยี่ยมกับทีมที่แข็งแกร่งในเอเชีย ขอให้ทีมเมืองภูเขาพัฒนาต่อไปและได้คะแนนใน 2 แมตช์ที่เหลือ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหากผู้เล่นของฮองอันยาลายปรับปรุงการจบสกอร์ หวังว่านัดต่อไปจะมีผลงานที่ดีกว่านี้ และคอมเมนต์สุดท้ายครับบอกว่าเวียดนามเนี่ยอยู่ใกล้กับญี่ปุ่น อิหร่านมากกว่าเกาหลี และมากกว่าครึ่งหนึ่งของทีมของฮองอันยาลายเป็นผู้เล่นระดับทีมชาติ ดังนั้นฮองอันยาลายจึงแข็งแกร่งมาก เรียบร้อยครับผมก็จบแล้วครับสำหรับคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลเวียดนามที่พูดถึงฟอร์มของฮองอันยาลายของลูกทีมซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ภายหลังที่ตามตีเสมอชุนบุคฮุนไดและคว้า1แต้มมาได้สำเร็จ ผมต้องบอกเลยครับว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับกับการนำทีมของเฮดโค้ชชาวไทยเกียรติศักดิ์เสนาเมืองสุดยอดจริงครับ อย่างไรผมขอเป็นกำลังใจกับสโมสรของอาเซียนของพวกเราทุกๆทีมครับรวมทั้งสโมสรชาวไทยด้วยครับมาส่งเสียงเชียร์ไปพร้อมๆกันครับผมอาเซียนสู้ๆสโมสรชาวไทยสู้ๆวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ